ผมมาช่วยโบกไหมบอก เอาใจตัวเองก่อน รักหรือเปล่า ถ้ารักมาแต่ถ้าไม่รักอย่ามา มาเดี๋ยวไปทะเลาะกับชาวบ้านเขาไม่ดี
เนี่ยแบบแกทำได้อะนะรถก็ไม่ติดและอย่างรถก็ไม่ชนกันไม่ติดกันอะไรเงี้ย แกทำแบบแกเสี่ยงนะ เขม่าไฟอะไรเนี่ยแกเสี่ยงมากแกได้แกบอกว่าแกได้12,000ต่อเดือนแกก็ไม่ได้เยอะแยะนะ
โอเคครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมานิตมานิตบันเทิงครับ
พี่ทำงานที่นี่นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ10 ปีเนี่ยครับ
เป็น10 ปีแล้วใช่ไหมครับครับผม
ครับ
แล้วตอนนี้มีงานอย่างอื่นที่ทำอยู่ด้วยไหมครับ
นี่ก็ทำงานโรงแรมเดอะทราย
อ๋อก็คือทำเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
งานประจำแล้วก็อันนี้ก็มาช่วยชาวบ้านตอนเช้าตอนเย็นสองเวลา
สองเวลาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วรู้สึกภูมิใจไหมครับที่ตัวเองได้มาทำ
อ๋อนี่ก็คือเราภูมิใจแล้วตรงนี้เพราะว่ามันเป็นงานสังคมแล้วอย่างหนึ่ง
หน้าที่ตรงนี้
เราเข้าไปได้มีรอยยิ้มมีอะไรเราก็โอเคแล้ว ตรงนี้ งานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ แต่ก่อนไม่รู้นะคะ แต่พอตั้งแต่มาขายของเนี่ยก็ร่วมปีกว่าแล้วก็เห็นแกมาแบบนี้ประจำทุกวันนะคะ ก็รู้สึกว่าดีค่ะดีตรงที่ว่า มีคนที่มาเสียสละในส่วนของในสิ่งที่เขาไม่ได้ประโยชน์ แต่ว่ามันเป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับ ทุกคนหลาย ๆ คนถ้าไม่มีเขา มันก็จะเกิดความยุ่งยาก ถ้าไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่า เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบนท้องถนนได้ค่ะ รู้สึกประทับใจแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับลุงเขาอะ ค่ะรู้สึกดีมากๆค่ะ กับคนที่เสียสละเพื่อสังคมแบบนี้ อยากให้มีคนแบบนี้ทุกที่ แล้วก็แบบนี้ไปตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
การโบกรถเนี่ยมันถ้าใจไม่รักอย่าทำตรงเนี้ย อย่าทำเลยการงานจราจร ผมบอกมาบอกป๋าผมมาช่วยโบกไหมบอก เอาใจตัวเองก่อน รักหรือเปล่า ถ้ารักมาแต่ถ้าไม่รักอย่ามา มาเดี๋ยวไปทะเลาะกับชาวบ้านเขาไม่ดี